สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวกาสิพาพี่น้องทุกคนมาปลูกผักเนาะอันนี้ก็คือสวนเฮาที่เฮาเว้าตอนนั้นว่าเฮาสิปลูกผักเนาะเฮาก็ได้เฮ็ดนาแล้วก็หว่านเรียบร้อยแล้วบางเหี่ยว <laughs> หว่านเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็สิเป็นผักคะน้าเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวถ้าผักคะน้าใหญ่จักหน่อยเฮาสิมาบ่งเนาะบ่งปลูกเป็นต้นเป็นต้นนะบ่งปลูกใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นผักกาดหินผักกาดหินที่ว่าอันคุณแม่นงรักเพิ่นฝากมาให้หั่นแหละ ตัวนี้เนาะผักกาดหินตัวนี้ อันนี้ก็สิเป็น ผักกวางตุ้งเนาะพี่น้องตัวนี้นี่ ก็ยังแบบสิบ่เป็นรูปเป็นร่างบ่ได้เพราะว่ายังน้อยๆอยู่เนาะยังบ่ใหญ่คักปานใด ถ้าแบบมันถ้าใหญ่คักๆก็สิเบิ่งเป็นรูปเป็นร่างเบิ่งออกเนาะตัวนี้ก็สิเป็นผักสลัดเนาะพี่น้องตัวนี้ ผักสลัดตัวนี้ ส่วนตัวนี้แหละ <laughs> หว่านมาหลายนานแล้วบ่จื้อพี่น้องตัวนี้นะ มีแต่ถ้าเบิ่งบาดผักใหญ่เนาะว่ามันสิเป็นผักหยังเนาะตอนหว่านนะจื้อ <laughs> แต่ว่าอันพอหว่านแล้วมันหลายหนาเด้อ1 2 3 4 5 5นานนานที่5ยังบ่จื้อว่าเป็นผักหยัง ส่วนตัวนี้แหละ อันเฮาเฮ็ดนานไว้ปลูกผักบงเนาะเฮายังบ่ได้ปลูกเฮาสิมาปลูกนำกันมื้อนี้เลยเนาะอันนี้ก็เฮาผสมดินเรียบร้อย ผสมดินแล้วก็เอามูลสัตว์เอาอิหยังใส่เนาะเฮาสิมาปลูกผักบงกันเลยมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นมักถั่วเนาะพี่น้องนี่ อันนี้คือเป็นขุมมักถั่ว ถั่วฝักยาวหั่นแหละ ตัวนี้ก็เป็นมักถั่วเนาะ มักถั่วเบิดเลยแถวนี้เนาะนี่ เป็นมักถั่วเบิดแถวนี้ มามองนี่บัดนี้ ส่วนมองนี้เนาะเป็นมักถั่วพูแต่ว่ายังบ่ออกงอกเถื่อเนาะตัวนี้ ยังบ่ออกงอก <laughs> ยังบ่ออกงอก ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นอันแตงกวาเนาะพี่น้องนี่กำลังออกงอกงามๆเลย เพราะว่ามันหลายต้นเฮาก็สิบ่งออกอีกเนาะเฮาสิขุดออกปลูกอีกวางหนึ่งเนาะเพราะว่าเฮาสิให้เพิ่นขึ้นแล้วก็เอาค้างใส่หั้นนะ คันหลายต้นหลายมันสิบ่เป็นหมาก บ่เป็นหมากหลายเนาะ มาทางนี้บัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นแตงโมเนาะพี่น้อง แตงโมที่เราซื้อมากินนั่น มื้อเฮาเฮ็ดคลิปหั้นแหละ
มันกำลังออก
แตงโมหน่วยใหญ่ๆหั้นเนาะ
กำลังออกงอก
กำลังออกงอกเลย
อื้ออื้อ
อันนี้ก็สิเป็นมักอึมักอึตัวนี้มักอึ <laughs> มักอึเนาะเป็นภาษาลาว ส่วนภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าฟักทองเนาะนี่ เป็นเบี้ยงามๆเลย เบี้ยใหญ่ ตอนซื้อมาหั้นเนาะเพิ่นสิเป็นเม็ดแลบๆหั้นนะพี่น้อง คือสิบ่ออกงอกเนาะ แต่ว่าพอมาปลูกแล้วก็ออกงอกอยู่เนาะ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็น บวบเนาะพี่น้องนี่มักบวบ นี่ออกงอกสองงอก บวบอัน บวบอีหยังนะที่เพิ่นเขียนในซองน่ะน้องบวบเหลี่ยมเนาะ แม่นอันนี้สิเป็นบวบเหลี่ยมเนาะพี่น้อง เฮาก็ บ่เคยได้ปลูกเนาะบวบเหลี่ยมเนาะเฮาเห็นเฮาก็เลยอันซื้อมาลองปลูกเบิ่งบวบเหลี่ยม เห็นแต่เพิ่นขายเนาะ มาบัดนี้เฮาสิมา ลงมือปลูกผักบุ้งกันเลยเนาะ มันได้สนุก เอาเนี่ยมาขีดก่อน ได้บ่วะคะ เดี๋ยวเฮาสิมา เตรียมดินปลูกผักบุ้งเนาะ เดี๋ยวขูดก่อน ขูดให้มัน ผงๆขึ้นมาก่อนเนาะ เพราะว่าหดน้ำดินมันอยากแจบเด้มื้อเช้านี้ อันนี้ก็เป็นในผักบุ้งเฮาเนาะ นี่ เฮาก็สิเอาหาแนวมาเฮ็ดให้มันเป็นร่อง เป็นร่องเฮาจะปลูกผักบุ้งลง เฮ็ดเป็นร่องแล้วเราก็หว่านลงเนาะ หว่านห่างๆ เบิ่งในผักบุ้งเราก่อนว่ามีส่ำใดเนาะ ส่ำนี้ เบิ่งก่อน ในผักบุ้งเราก็มีอยู่400เม็ดเนาะพี่น้อง 400เม็ดก็เป็นเม็ดน้อยๆเนาะ ก็บ่หลายปานใด ปะไว้ก่อนเนาะ ขีด เห็นเขาเจ้าปลูกหั้นนะ ถี่ๆ ถี่ๆเลยเนาะ สงสัยในผักบุ้งเพิ่นหลาย เวลาเราหว่าน บัดเวลาผักบุ้งออกงอกเราก็สิมาบ่งแหละ เพราะว่ายามมันถี่เนาะ เราก็ต้องถ้าเบิ่งก่อนว่า มันถี่เกินไปบ่ หว่านไปตามร่องที่เราขูดเลยเนาะ เฮาสิหว่านห่างๆหน่อยหนึ่งเนาะ ให้มันพอดีกับเมล็ดของอันผักบุ้งนี่แหละเนาะ หว่านแล้วเนาะ ตัวนี้ขูดอีกก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าเนาะ ตอนนี้อากาศก็ดีเนาะ บ่มีลมตอนเช้า อากาศบ่ร้อนแล้วก็บ่หนาวเนาะ นุ่งเสื้อแขนสั้นได้ อากาศดีตอนเช้านี้ ตอนเช้าบรรยากาศแบบ บรรยากาศดีๆ เลยแหละ เห็นเพิ่นว่าอัน หยัง รีบหนาวก่อนที่จะหมดหนาวว่าซั่น หนาวสิเบิดไวเพิ่นว่าเนาะ ปีนี้ จักว่าใกล้แล้วเนาะ พอดีพอดีเลย คิดว่าสิบ่พอเนาะ ในผักบุ้งปลูกอันนานบักใหญ่ๆ คิดว่าสิบ่พอ พอเสย พอดีเลย วันนี้น้องโตเกียวกะสิอันถมเนาะ ถมแบบบางๆ ถมผักบุ้งที่เฮาหว่านนี่แหละเมื่อกี้นี้ ค่อยๆ ถมเนาะ บ่ให้มันแตกออกจากหม่องอันที่เฮาปลูก เฮากะสิโฮยแกบอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โฮยแกบอีกชั้นหนึ่ง เพื่อถมมันผักที่เฮาปลูก อันนี้เฮาถมบางๆ ไปก่อน อันนี้ก็สิเป็นแกบกับขี้งัวเนาะพี่น้อง ที่น้องโตเกียวไปเอามากับน้องน้อยเนาะ เอามาใส่ผัก อันนี้ก็เป็นมูลของขี้งัว แล้วก็อันนี้แกบเนาะ เฮาสิเอาไปโฮยหน้าอันผักบุ้งเฮาเลย ตักใส่นี่ก่อน ไป โอ้โหยแบบนี้ก็ได้เลยได้นี่ มันซอส มาโหยกันเลยบัดนี้ โหยให้มันแบบกักเก็บความชุ่มชื้นเนาะพี่น้อง แล้วก็โหยให้มันงาม โหยให้ผักงาม เพราะว่าแกบที่เราไปเอานี่ เป็นแกบอยู่ในคอกหมูเนาะ เพิ่นเลี้ยงหมูในวังอันแกบนี่แหละ เพิ่นเลี้ยงหมู มันก็สิมีขี้หมูผสมอยู่เนาะ มันบ่ถึงทางนะ เดี๋ยวเราจะไปทางนั้นเนาะ สิผสม เราสิโรยทางนี้ก่อน ตอนนี้เราก็ปลูกแล้วใส่แกบแล้วเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เราก็สิมาหดน้ำผักเรากันเลย น้ำนี่ก็เอามาจากหนองสระเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง ย่างลงไปอันตักเอาแล้วก็มาหด หดให้ทั่วเลย ให้มันสุกเนาะ หนานผักบ้งได้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ อันหนานผักที่เราเฮ็ดมาใหญ่กว่าหมู่เลยหนาน หดให้ชุ่มๆไปเลยเนาะ ผักเราจั่งออกไว ก่อนที่เราสิปลูกเราก็ได้หดน้ำให้ดินมันชุ่มเรียบร้อยเนาะ เวลาปลูกแล้วเราก็หดอีก ผักเรานี่แม่นหดเช้าหดแลงเนาะทุกคน เพื่อให้มันชุ่มให้มันงาม ผักเราก็สิบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังเนาะ เราสิใส่แต่แกบมูลสัตว์แล้วก็เฟืองเนาะพี่น้องนี่ เบิ่งใส่เฟือง เวลาผักออกงามๆเนาะ นี่ใส่เฟือง เดี๋ยวจะไปตักน้ำมาหดก่อนอีกเนาะ มา บ่อนนี้เราก็สิปลูกอ้อยเนาะพี่น้องนี่ ได้ขุดเมื่อวานนี้ไว้ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยดำ อ้อยอัน จักภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ แต่เราเอิ้นอ้อยดำเนาะ สิเอามาปลูก ปลูกวันนี้แหละ เดี๋ยวหดอันนี้ก่อน กวางตุ้งเรารู้สึกว่าสิใหญ่ไวกว่าหมู่เนาะ หนุ่มน้อยเนาะ
แม่น
ใหญ่ไวกว่าก่อนหมู่ ยังอีกสองหนานเนาะ เอามาอีก ผักกาดหินเนาะ อันนี้ เอ้ย อันนั้นมันข่าเนาะ เถาข่าบัว มันเลยบ่อยากออก อันนี้ก็คืออ้อยที่เราแช่น้ำไว้เนาะพี่น้อง เราตัดมา เราแช่น้ำไว้ เราสิมาตัดปลูกเลยบัดนี้ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ มาปลูกเลย ยอดนี่ก็สามารถปลูกได้เนาะทุกคนนี่ เราสิเอายอดไปปลูกนำ คือมันคือเป็นแบบนี้ ตัดออกก่อนเนาะ เราสิตัดเป็นท่อนๆ เลยบัดนี้ ตัดแบบพยายามบ่ให้มันถึกตาเนาะ เพราะว่าตาอ้อยหม่องนี้แหละสิเป็นอันยอดออกมาเนาะ ตัดเป็นท่อนๆ แบบนี้เลย ตอนยังน้อยมักกิน มักกินอ้อยเนี่ยพี่น้อง แม่ไปตลาดเนาะ ขาดบ่ได้เลยแม่นอ้อยนี่แหละ แต่ว่าอ้อยนี่แต่ก่อนนะเพิ่นปลูกขายอะ อ่อนได๋ อ่อนอ้อยนี่ค่ะ ถ้าแม่นเราปลูกแล้วเรารดน้ำเนาะ เราบ่ระบาด เฮาสิปลูกอ้อย น้องโตเกียวกะเอาอันขี้งัวเนาะมาฮองพื้นก่อน ขี้งัว มูลสัตว์เนาะ เอามาฮองพื้นก่อน เฮาสิเตรียมตัว เตรียมปลูกกันเลยเนาะ นี่ หมากหินใหญ่อันนี้ก็ เฮาสิปิ้นตาเนาะ ออกมาทางข้าง ทางข้าง เพื่อให้ตามันขึ้นมาทางเทิง แบบเวลาออกงอกเนาะ โอ้ย โอ้ย นี่แม่นมักดินสุ่มเนาะ เราต้องรดน้ำตลอด มันก็อยู่แคมหนอง มันก็สุ่มอยู่ได๋ วางนี้เนาะ มา เราก็สิเอาดินโฮย ดินอันนี้แม่นเราไปขุดมาจากคอกหมูเนาะพี่น้อง ตัวนี้นะ มันจะงามเวลาเราปลูก เมื่อกี้นี่เราปลูกพื้นที่บ่พอเนาะ เราก็เลยขุดตื่ม ขุดตื่มแล้วมาปลูกอีกเนาะ ก็สิเอาดินโฮยหลังจากปลูกแล้ว จบไปแล้วเนาะกับการมาพามาเบิ่งสวนผักแล้วก็ปลูกผักมื้อนี้เนาะ เฮาก็ได้รีวิวให้เบิ่งแล้ว บัดแล้วเฮาสิมา เวลาคันผักใหญ่อีกจักหน่อยเนาะ เฮาสิมาบ่งผักอีก แล้วเฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวแหน่เด้อ สบายดี บ๊ายบาย